ศาสตร์เลขที่ สิบเอ็ด ชั้นม ห้าทับสองครับ
หนูชื่อนางสาวณัฐนิชาคำแสงชัย
ค่ะ
ชั้นม สองเลขที่สิบสามค่ะ
หนูชื่อนางสาวเบญจรัตน์ เรียงเงิน เลขที่ สิบหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อนางสาวธนัญญา โสชราเลขที่ ยี่สิบแปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ
จ้า
การมาสัมภาษณ์ในวันนี้เพื่อมาขอรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพคุณครู เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อและเลือกอาชีพในอนาคตค่ะ ขออนุญาตเริ่มต้นการสัมภาษณ์เลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คุณครูขอทราบชื่อนามสกุลหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะครูชื่อยุพาปุยติค่ะ
ขอทราบประวัติการศึกษาตั้งแต่มัธยมจนถึงอุดมศึกษาหน่อยได้ไหมคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อ่าได้ได้เอ่อมัธยมต้นที่โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอ่าแล้วก็อ่าปกสปกสต้นถึงปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ค่ะค่ะได้ยังลูก
มีค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคอ่ามีอะไรอีกไหมคะ
อาชีพครูมีบทบาทและหน้าที่หรือความรับผิดชอบอย่างไรบ้างคะ
โอ้โอ้อ่าอ่าฟังนะลูกนะดูดูหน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 ูดูหลานตื่นอ่ะดูดูดูพี่เยอะแยะเลยอ่ะคุย
เออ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 
อ่ามีอะไรนะลูกอ่าอ่าอ่าอยู่พระเทวดูโน่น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 เห็นไหมพี่เขามีแต่สวยๆ
เออ
อ่าเห็นไหมคะลูกอ่าคอยดูนะคุณยายจะคุยกับพี่เขาเออถามใหม่ลูกถาม
อาชีพครู อาชีพครูมีบทบาทและหน้าที่หรือความรับผิดชอบอย่างไรบ้างคะ
ก็มีบทบาทสำคัญแหละลูกเพราะว่าคือ
ลองอาชีพเปิดไฟไม่ได้
คือ เราจะต้องสอนแล้วก็เป็นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์นะลูกเป็นแบบอย่างให้กับเขาแล้วก็สอนให้เขาเป็นคนดีตรงประเด็นไหมคะ
ไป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 
ค่ะ
ค่ะ อาชีพครูนอกจากจะมีความรู้เฉพาะทางแล้วควรมีคุณลักคุณลักษณะพิเศษอะไรอีกบ้างจึงจะเหมาะสมกับอาชีพนี้คะ
อืม อ่า โอ้โหการเอ่อจรรยาบรรณค่ะเป็นคุณครูนี่ต้องมีจรรยาบรรณที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนจรรยาบรรณสำคัญที่สุดลูกคือคือจะต้องเป็นแบบอย่างอะความประพฤติอะไรพวกนี้แล้วหนูหนูก็ค่อยไปเขียนเอานะลูกเนาะคือคือคือคำว่าจรรยาบรรณก็คือตัวเองมีอาชีพครูทำอย่างไรจะให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์อะไรประมาณเนี้ยค่ะลูก
มีคำถามเยอะเลย
จรรยาบรรณค่ะนอกจากความรู้แล้วก็คือจรรยาบรรณของครูค่ะค่ะจรรยาบรรณต่ออาชีพของตัวเองอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ คุณครูคะแล้วขณะที่คุณครูประกอบอาชีพครูเนี่ยเอ่อ
อืม
โอกาสในความก้าวหน้าของอาชีพครูที่ครูต้องการเนี่ยคืออะไรอะคะ
โอกาสเหรอคะ
ความก้าวหน้าในอาชีพค่ะ
เอ่อโอกาสเหรอคะ อืมโอกาสของครู ก็ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ พัฒนา ทางด้านความรู้ ของตัวเองอ่ะ
คุณจะน่านอน
ครูไม่เข้าใจคำถามค่ะ พัฒนาพัฒพัฒนาความรู้ของตนเองอยู่เสมอ
อืม
อ่า อ่า คือยังไงไปเขียนเอาเนี่ยลูกนะอ่าค่ะค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกคะ
มีเยอะเลยค่ะ
คุณครูคิดว่านอกอาชีพครูเนี่ยนอกจากจะต้องมีความรู้เฉพาะทางแล้วอ่ะจะต้องมีคุณลักษณ์คุณลักษณะพิเศษอะไรอีกบ้างคะ
อืม พิเศษก็ที่ที่ที่คุณครูพูดนะคะก็คือ ก็คือมีมีจรรยาบรรณน่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมีคุณธรรมมีความอดทนมีความซื่อสัตย์มัธยัสถ์พวก
แล้วจะแกะสคริปต์ยังไงวะ
นี่บอกเคดีเอ็มว่ามีเยอะมาก
นี้แหละค่ะ จะต้องจะต้องอยู่ในตัวครูอ่ะค่ะ
แล้ว ค่ะ
ค่ะ
โดยตอนตอนที่ครูปฏิบัติงานอยู่เนี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณครูจะต้องมีมีอะไรที่ทำนอกเหนือจากจากอาชีพครูบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ งานกิจการนักเรียนค่ะ
อีกมีอีกเยอะเลยค่ะ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการงานกิจการนักเรียนค่ะ
คุณครูคะตำแหน่งสูงสุดของอาชีพนี้คือตำแหน่งอะไรคะแล้วก็ควรจะได้รายได้ประมาณเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของ
ตำแหน่งเหรอคะ ก็ตำแหน่ง ครูชำนาญการคือถ้าถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ เชี่ยวชาญนั่นแหละลูกวิทยาฐานะ
ตอบเหมือนกันเลย
เชี่ยวชาญแต่แต่แต่ครู
เหมือนกัน
แสดงว่าสูงสุด
จะได้วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ก็คือสิคศสามอ่ะลูก แต่ถ้าจะให้ดีก็พัฒนาตัวเองเป็นคศสี่นั่นแหละเชี่ยวชาญ
อ่า
แต่อย่างคุณครูสุขสันต์คุณครู เอ่อรสวรรณีอันนั้นก็คือเขาพัฒนาตนเองจนเขาได้เป็นครูเชี่ยวชาญ ทางด้านอาชีพ ค่ะ
รายได้เริ่มต้นของคุณครูเริ่มที่เท่าไหร่คะ
สมัยนั้นปริญญาตรีสองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสามบาท ปริญญาตรีสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสามทีนี้ตอนครูตอนตอนครูเกษียณนี่หกหมื่นเก้าค่ะลูก
คุณครู
คศสาม
ทำงานในอาชีพครูนี้กี่ปีคะ
สามสิบแปดปีค่ะ
โอ้
คุณครูตอนตอนเอ่อตอนที่คุณครูเริ่มต้นทำงานเนี่ยคุณครูหางานอย่างไรคะ
ก็คือสมัยก่อนนะเนาะครูก็พอพอเรียนจบ พอเรียนจบก็สอบบรรจุก็ได้เลย
โอ้โห
พอดีครูเป็นคนขยัน
เหมือนกูวิภาพรอีกแล้ว
นี่
อ่านหนังสือขยันหาความรู้ก็เลยได้ที่หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์วิทยาศาสตร์ทั่วไปก็บรรจุเลยค่ะ
อืมแล้วก็สอบบรรจุเลย ที่คิวจุลิน
คนแรกเลย ค่ะ
อ๋อ
ที่กัน
ได้ได้เลือกได้เลือกโรงเรียนคนแรกเลยค่ะ พอดีด้วยด้วยความที่ครูเป็นคน
คือแกทำตั้งแต่แกอยู่โรงเรียนเราจน
ชอบอ่าน
ไม่ไม่
ไอ้นี่เลยไหม
หนังสือลูกชอบอ่านหนังสือ
ไม่แกมาแกอยู่โรงเรียนอื่นก่อน
ชอบพัฒนาตนเองอยู่เสมออยากรู้อยากเห็นอยากอะไรทุกอย่างมันก็เลย
อ๋อ
การอ่านหนังสือคือคือเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือแล้วมันจะได้เปรียบเขาอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้าพอเรา
กูทิ้ง
นิยาย
อ่านเยอะๆมันก็จะได้ความรู้เยอะ
นิยาย
แม่แม่กูฟิก
พอความรู้เยอะ
เลิกแล้ว
การทำข้อสอบมันก็มันก็ง่าย
ฟิกหรือเปล่าวะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ค่ะ
ตอนที่คุณครูเป็น ค่ะตอนที่คุณครูทำงานเป็นครูอยู่เนี่ยคุณครูทำงานตั้งแต่กี่โมงแล้วก็เลิกงานกี่โมงคะ
ครูออกจากบ้านเจ็ดโมงสิบนาที กลับถึงบ้านคือบางทีก็ห้าโมงห้าโมง
ก็ไม่ได้ทำงานเลยเวลาดิ
ห้าโมงเย็นนะคะ เกือบทุกวันพอดีด้วยงานพิเศษที่ทำเนาะแต่จริงๆสอนสอนก็ถึงสี่โมงครึ่งเหมือนครูคนอื่นแต่ว่าครูต้องมาทำงานพิเศษ
เหมือนคุยภาพรแต่ก็กลับห้าโมงเหมือนกัน ใกล้ๆมาซะ เอาไม้ใกล้ๆ วางไว้
ต่ออีกบางทีก็หกโมง อ่ายิ่งยิ่งยิ่งหลังๆใกล้เกษียณนี่หกโมงเลย ค่ะก็ต้องก็ต้องก็ต้องอุทิศตนน่ะแหละลูกคือ
ก็ไม่ตก
ค่ะ
คุณครูการเป็นคุณครูอีกอันหนึ่งก็คือการอุทิศเวลาให้กับราชการ ค่ะ
ค่ะ
สำคัญเหมือนกัน ค่ะโดยเราเราเออเออเออจ้ะ
นอกจากรายได้ ค่ะค่ะ นอกจากรายได้อาชีพครูแล้วเนี่ยจากเงินเดือนประจำของคุณครูแล้วคุณครูจึงยังมีรายได้จากการประกอบอาชีพพิเศษอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ค่ะค่ะ ไม่มีลูกไม่มีค่ะไม่มีค่ะ แต่ก็อาศัยว่า
เงินเดือนต้องหกหมื่นเก้า
เราก็จะต้อง
จะได้อันนี้ยังไม่คอสสี่นะคอสี่มันก็คือ
เอ่อ ประหยัดอดออม
เป็น
ได้ประมาณ
อ่ะลูก
แสน
เป็นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
คือคือการอยู่แบบพอเพียง
คุณสุขสันต์อะที่แกบอกแปดหมื่นอะ
อ่าอยู่แบบพอเพียงแบบประหยัดมัธยัสถ์
ตอนแกเกษียณอะ
เป็นครูดีไหมแต่กว่าจะได้ก็พยายามเยอะอะ
ไปประมาณนี้แหละลูกค่ะประมาณนี้แหละ
เป็นสิบปีเฟิร์นยี่สิบปี
ได้ได้ตอนเกษียณ
คุณครูมีวิธีการหรือเทคนิคอะไรไหมคะที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรู้จากคุณครูมากที่สุด
เออตั้งแต่เกษียณ
ใส่ใจค่ะ
อืม
ใส่ใจในการสอนในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ใส่ใจที่สุดค่ะคือตั้งใจใส่ใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะที่ได้รับมอบหมาย
ตั้งใจสอน
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ในวงการของคุณครูเนี่ยคุณครูชื่นชมผลงานของใครเป็นพิเศษไหมคะ
ในวงการเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนดาราเลย
ก็ครูว่าคุณครูทุกคนเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำงานนะ คุณครูทุกคนตั้งใจทำงาน หรือจะบอกว่าคนใดคนหนึ่งคือแต่ละคนเขาก็จะมีพิเศษต่างกันเนาะ ค่ะค่ะประมาณนี้แหละใช้คำว่า
ค่ะ
คุณครูทุกคนนี่เขาก็จะมีความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะทางของแต่ละคน ทุกคนก็จะมีสิ่งดีๆไม่เหมือนกันน่ะลูกค่ะ แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ใช่ครูแกไม่มี
ค่ะ
role model เนาะ
คุณครูควรมีบุคลิกภาพอย่างไรบ้างคะจึงจะเหมาะสม
ก็ประพฤติตนการแต่งกายประพฤติตนให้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 อยู่ในระเบียบวินัยของข้าราชการครูเนาะอย่างนักเรียนก็คือทำตามระเบียบของโรงเรียน ถ้าเป็นครูก็คือ
ครูยุพาพรครูครูครูยุพาครูคุณพันธ์คือแบบคนละอย่างกันเลย
ทำตามระเบียบวินัยของข้าราชการครูค่ะก็เหมือนพวกหนูนี่แหละ
แกก็พูดอะไร
ครูยุพาพรก็จะบอก
เช่นจะเห็นว่าเวลาแต่งตัวของครูเนาะ
ว่า มันลักษณะบุคลิกภาพก็ friendly ค่ะนักเรียนไม่ให้แบบไม่ให้เด็กกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
ครูจะแต่ง ตัวแบบตั้งแต่หัวจดเท้าเลย
ระเบียบเรียบร้อยอันนี้ฝ่ายบริหาร
เช่น รองเท้าคัชชูอย่างเงี้ยครูจะใส่ประจำครูครูจะไม่ใส่รองเท้าแตะรองเท้าอะไรเป็นเรียนเพราะว่านั่นคือครูเขาก็จะมีระเบียบวินัยของเขาว่าการแต่งกาย
ไม่สั่งบ้างเหรอ
เช่นชุดข้าราชการต้องแต่งแบบไหนแบบไหนชุดสุภาพแบบไหนอะไรพวกนี้
มาสั่งบ้างไหม สั่งบ้าง ต้องหาคำถาม
เพื่อให้เป็นแบบอย่างของเด็กๆค่ะ
คลิปสั่งถึงไหนแล้วอะ
ค่ะ โดยลักษณะอาชีพครูแล้ว
ค่ะครูคิดว่าอาชีพครูนี่มีความเสี่ยงมากไหมคะ
ไม่ไม่เสี่ยงค่ะครูว่าไม่เสี่ยงนะคือคือถ้าเราทำงานตามอุดมการณ์แล้วอ่ะไม่เสี่ยงหรอกลูก
เห็นหน้าอยู่อย่างนี้ มองกล้องก่อน
ครูมองว่าเป็นอาชีพที่ดีที่สุดสำหรับครูนะคะที่ที่ครูครูภูมิใจมากเลยว่า
อันนี้
คือในเมื่อเราเราเดินมาตรงนี้แล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราที่ดีที่สุดไม่เสี่ยงค่ะไม่เสี่ยง
เดี๋ยวเราถามต่อไปเนาะ
ยกมือขึ้นแล้วมองตรง
เลยครูมองว่ามีแต่สิ่งที่ดีๆ
มอง ยกมือเลยมันจะได้รู้
เช่นเรารักลูกศิษย์เราก็ให้สิ่งดีๆกับเขาไป
อันนี้ใครพูด
ตัวเองพูดเลย
ก็ก็เป็นถ้าเราให้
อันไหน
อีกสิบปีข้างหน้า
สิ่งดีๆด้วยความเต็มใจไม่มีอะไรแอบแฝงครูว่าไม่ไม่เสี่ยงค่ะเพราะเราทำงานด้วยด้วยด้วยใจรัก
ค่ะครูคะเนี่ยนะคะอืมอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยครูคิดว่าอาชีพครูเนี่ยยังจะเป็นที่ต้องการของสังคมอยู่หรือเปล่าคะ
ครูไม่มั่นใจค่ะเพราะว่าเพราะว่าครูทำงานมาสามสิบแปดปีนี่ตั้งแต่ปีสองห้าสองห้าจนถึงหกสามนี่มันเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆลูกเพราะฉะนั้นอีกสิบปีครูไม่มั่นใจค่ะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเนาะความคิดของคนก็เปลี่ยนความคิดของเด็กก็เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อุดมการณ์ของคนเป็นครูของเด็กคือคือเด็กเด็กสมัยนี้เขาก็มีอะไรที่เปลี่ยนนะครูว่าอีกสิบปีอ่ะครูไม่มั่นใจ
ค่ะ
ว่ามันจะจะจะดีอยู่ไหมมันจะอาจจะมีอาชีพอื่นๆที่เพราะเพราะทุกวันนี้มันเป็นวัตถุนิยมลูกคือมันเป็นวัตถุนิยมเพราะนั้นเด็กอาจจะมองว่าอาชีพนี้เงินน้อยอะไรประมาณนี้แต่งตัวก็ไม่สวยอะไรประมาณนี้เขาอาจจะคิดหาวิธีที่ได้ตังค์เยอะๆอ่ะครูมองแบบนี้อ่ะอีกสิบปีนี้โลกเปลี่ยนเลยนะลูกเป็นเจเนอเรชันใหม่เลยทีนี้ครูก็กลายเป็นครูเก่าครูจะบอกว่าดีหรือไม่ดีก็ยากนะ นะคะอันนี้ครูอันนี้ในส่วนตัวของครูเนาะ
มีคนมียกมือ
ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าคนไหนที่รักในอุดมการณ์
พูดคำถามพูดยัง
นี้ก็
ยังไม่พูดปะ
เดี๋ยวกูถาม
ก็ก็ดีนะ ค่ะ
ค่ะแล้ว
คือ
ใน
เป็นมันมันมันเออมันเป็นอาชีพที่สอนสอนคนได้อะสอนคนให้เป็นคนดีอะลูกเพราะว่าคือเออมันไม่มีอาชีพไหนหรอกที่จะมาสอนคนนะเธอต้องนู่นนี่นั่นมีครูอาชีพเดียวที่เด็กจะต้องเชื่อฟัง ใช่ไหมคะเออ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในการทำงานของอาชีพครูครูมักพบปัญหาในการทำงานอย่างไรบ้างคะ
ครู ไม่ค่อยพบอะ ปัญหาน่ะ ครูครูรู้สึกว่าครูสอนเด็กอะไม่มีปัญหาสนุกเรื่อยๆเลยสนุกจนเกษียณน่ะ ค่ะ ปัญหาเหรอคะ ปัญหาอาจจะเด็กปัญหาถ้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 าเป็นที่ตัวเด็กก็คือเด็กเด็กเด็กสนใจน้อยลงกว่าเมื่อก่อน ด้วยอาจจะสมัยด้วยอาจจะสื่ออะไรของเขาอะนะสมัยก่อนมันไม่มีสื่อที่ทันสมัยเด็กมานั่งเรียนก็เรียนกับครูจริงๆแต่เด็กสมัยนี้เขามีเทคโนโลยีเข้ามามันก็เลยทำให้ความสนใจของเด็ก ในการที่จะศึกษาเล่าเรียนในห้องเรียนนะครูพูดถึงในห้องเรียน เหมือนกับว่า เด็กส่วนใหญ่เด็กอ่ะ เขาจะสนใจ น้อยลงไปนิดนึงนะ แต่แต่เด็กเด็กส่วนเออเด็กเด็กบางส่วนเขาก็เรียนนะแต่เด็กเด็กโดยทั่วไปอ่ะครูมองว่าด้วยด้วยสังคมภายนอกอ่ะทำให้เขาสนใจ ในการเรียนน้อยลงกว่าเมื่อก่อน อาจอาจจะด้วยสื่อนี่แหละสื่อข้างนอกหรือความคิดของเด็กเขาเปลี่ยนไป เด็กสมัยก่อนนี่เขารักครูเขาก็รักจริงๆเรียนเขาก็เรียนจริงๆไม่มีโดดเรียนไม่มีอะไรเหมือนเหมือนสมัยนี้ด้วยด้วยโลกมันเปลี่ยนนั่นแหละลูก จ้ะ ดูดูพี่ครับถามมีอะไรอีกไหมลูก
คุณคุณครูต้องมีความเข้าใจเด็กๆด้วยไหมคะหรือว่ามีความรู้ก็สามารถเป็นครูได้
ไม่ไม่อะค่ะมีความรู้อย่างเดียวสอนเด็กไม่ได้ มันต้องมีความเมตตา มันต้องมีความเมตตาเขาด้วย เข้าใจไหมบางทีมีความรู้แต่ถ้าเราไม่เมตตาเขาอะ มันก็มันก็ไปไม่รอดเหมือนกันเราต้องเมตตาต้องมองเขาเป็นลูกเป็นหลานมองเขาเป็นเราต้องให้ความรู้เขาเราต้องเมตตาเขาเราถึงจะทำงานอาชีพนี้ได้ ต้องเมตตาเลยแหละ ค่ะสำคัญครูว่าสำคัญกว่าความรู้ด้วยซ้ำไป บางคนมีความรู้เอาก็เวลาสอนเด็กในเมื่อถ้าถ้าเกิดเขาเขาไม่มีอุดมการณ์ไม่มีความเมตตาเขาก็สอนแค่ความรู้ก็จบหมดชั่วโมงก็ออกไป ประมาณนี้แต่ถ้าเขามีความเมตตา ความรู้ก็อาจจะไม่มากแต่ความเมตตามันสงสารเด็กคือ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 ความเป็นครูสมัยโบราณเนาะเห็นเด็กเขาก็จะเมตตา ก็จะได้พอเราเมตตา วิชาความรู้มันก็จะมา มามาเองแหละครูครูมองว่าความเมตตาความรู้อย่างเดียวไม่พอค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อาชีพครูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพบ้างไหมคะ
ครูว่าไม่มีอ่ะ เนาะ คือคือเรียกว่าครูครูภูมิใจในอาชีพแล้วครูก็ทำหน้าที่ ไปเรื่อยๆอ่ะครูก็เลยรู้สึกว่า มันมันไม่มีสำหรับครู ครับหรือบางคนอาจจะผงช็อกนะสมัยก่อนเนาะสมัยนี้เขาใช้เขาใช้
ผงช็อกเข้าจมูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขา
อ๋อเข้าใจ
อ่าอ่า ครูสำหรับครูนะไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มี
ผมชอบเขาจู
เจ็ดที่สิบ
เอาก็
อ่า
ผงช็อก
เห็นไหม
เพิ่งตื่นนอนหลานเพิ่งตื่นนอนค่ะมีอะไรไหมลูกอาถามมาเลยไม่เป็นไรค่ะ
คุณ คุณครูคะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณครูเนี่ยประกอบอาชีพนี้จนถึงเกษียณนะคะ
คือ ครูภูมิใจนะ ครูภูมิใจมีเหตุผลอะไร ครูมองว่า ในเมื่อครูครูชอบอาชีพนี้ตั้งแต่แรก แรกเริ่มเลยนะคุณพ่อคุณแม่เป็นครูเนาะเราก็เห็นเห็นพ่อแม่เป็นครูเห็นเขาทำงาน มีเด็กนักเรียนมีลูกศิษย์ลูกหามายกมือไหว้ทักทายอะไรครูมีความรู้สึกว่า ครูชอบเลยแล้วจากนั้นครูไม่เคยคิดจะมีอาชีพอื่นเลยนอกจากอาชีพครูเกิดมาเป็นครูครูใช้คำนี้ได้เลยมันก็เลยพอเรามีพอเรามีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพครูมันก็เลยทำให้ครู ทำอาชีพนี้ได้ดี ด้วยด้วยด้วยความรักความศรัทธาในอาชีพอะ
อยู่ข้างในกว่าอ๋อ
เนาะ รักและศรัทธาในอาชีพครูจึงทำให้ครูมีความสุขกับกับการทำงานค่ะ ไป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 กรองเอานะลูกเนอะครูอาจจะพูดเรื่อยเปื่อยแฉะพวกหนูก็ไปช่วยกันกรองเอา
ค่ะ
ค่ะค่ะมีอะไรอีกไหมลูกค่ะ
ค่ะ
คิดถึงนะเนี่ยเห็นหน้าแล้วอ่าอ่ามีอะไรอีก มาเลี้ยงหลาน
คุณครูเอ่อขอขอคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะที่อยากจะเป็นคุณครูว่าต้องเตรียมตัวยังไงถึงจะเข้าอาชีพนี้ได้
อ๋อคืออย่างนี้ลูกเริ่มต้นจากใจรักค่ะ จากศรัทธาไหม
สันดาน
เอ่อถ้าศรัทธาในอาชีพนี้เดินเลยลูกรักและศรัทธาในอาชีพนี้
ส่งมันนี่
เราก็ตั้งใจเลยค่ะ มามาทางนี้ก็มาเลยคือก่อนอื่นมันต้องมีความรักและศรัทธา ถ้าเราไม่มีความรักในอาชีพครูเรามาเป็นครูมันจะทำหน้าที่ได้ไม่ดี ต้องต้องเกิดจากรักและศรัทธาอาชีพนี้ก่อน นั้นก็พอเรารักอาชีพนี้เราเล็งไว้เลยว่าฉันจะต้องไปแบบนี้เราก็พยายามยึดยึดคุณครูที่เป็นไอดอลของหนูอ่ะลูก ค่ะค่ะมีแต่คนสวยๆน้องมีแต่คนสวยๆ
ไม่น่าล่ะ
ค่ะค่ะคืออ่าคือคือเริ่มเริ่มจากความรักความศรัทธาในอาชีพนะลูกนะคือถ้าเราไม่รักไม่ศรัทธาเนี่ยทำงานก็
เธอน่ารักจริง
ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกครูว่า ค่ะ นะ เออแล้วจากนั้นเราก็ก้าวเลยลูกพอเรามั่นใจว่าหรือเราอาจจะยึดยึดครูคนใดคนหนึ่งตั้งแต่เรียนอนุบาลจนถึง มัธยมปลายนี่แหละเราคิดว่าเราชอบคุณครูไหนเราก็ยึดคุณครูนั้นเป็นแบบอย่างเลยพอเรามีไอดอลหนึ่งคนปั๊บเราหนูก็เดินเลยค่ะ ไม่ต้องไปวอกแวก ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามตัวเองก่อนว่ารักอาชีพนี้ไหม อ่า
เป็น
ค่ะค่ะอยู่ที่รักศรัทธานั่นแหละลูกครั้งแรกเลย ค่ะ
หนูและเพื่อนๆขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ ที่สละเวลาให้สัมภาษณ์
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เห็นไหมพี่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 เขาจะไปแล้ว ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะอยู่ในนี้เขาไหว้พี่แล้วอ่ะ
คิดถึงนะคะ
เอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยลูก บ๊ายบายพี่ด้วยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย
โอ้ยน่า
เนี่ย
พี่ติออกจากกลุ่มแล้วนะ
รักจังเลย
เอออ่ะเรียก
เออ
เรียกพี่ก่อนลูกพี่คะ
คะ
โอ้
เขาบอกว่า เขาบอกว่าพี่พี่มีแต่คนสวยๆเพิ่งเพิ่งตื่นนอนเนี่ยเพิ่งตื่นนอน
น่ารัก สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย
อ่าเพิ่งตื่นนอนบอกพี่เขาสิคะพี่คะ